สวัสดีค่ะ Bonjour à tous. วันนี้ก็มาเจอกับซันนี่อีกแล้วเนาะหลังจากที่ห่างหายไปประมาณ 3 อาทิตย์เนาะก็วันนี้ก็มีเรื่องจะมาหาอัปเดตพูดคุยแลกเปลี่ยนให้เพื่อนๆกับเพื่อนๆเนาะ เกี่ยวกับเรื่องการสร้างบ้านหรือว่าการทำการตกแต่งอะไรพวกนี้เนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยอย่างที่เกริ่นไว้แล้วในวิดีโอ 2-3 วิดีโอที่ผ่านมาล่าสุดนะคะก็คือได้ธนีได้ซื้อตู้คอนเทนเนอร์เอาไว้เพื่อทำ dressing เนาะเพื่อทำห้องแต่งตัวอย่างเดียวเลยทำไมเอ๊ะทำไมไม่ทำเป็นบ้านอะไรประมาณนี้ก็คิดอยู่ค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยเอาของที่จำเป็นที่สุดเพราะว่าบ้านธนีก็มีอยู่แล้วมีที่นอนมีห้องครัวมี dressing มีห้องน้ำอยู่แล้วแต่ประเด็นคือด้วยความที่ว่าผู้หญิงเนาะผู้หญิงเราก็มีเสื้อผ้าเยอะแยะ ทีนี้เนี่ยเสื้อผ้าที่ขนมาจากเมืองไทยแล้วก็เสื้อผ้าที่ซื้อมาตลอด ที่อยู่ที่นี่เนี่ยมันก็เยอะเพิ่มขึ้นแล้วขนาดของ dressing ที่มีอยู่ในบ้านมันเล็กมากซึ่ง ตอนที่สามีแกสร้างบ้านเนี่ยแกสร้างบ้านเอาไว้อยู่แบบคนโสดค่ะไม่ได้อยู่แบบไว้แต่งงานตอนที่เจอกันก่อนที่เจอกับแกเนี่ยแกก็ไม่ได้คิดว่าจะมีแฟนหรือว่าจะแต่งงานอะไรทั้งนั้น ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเราไม่มีความเป็นส่วนตัวหมายถึงว่าเราไม่มีที่ใส่เสื้อผ้าอะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยโอเค มีไอเดีย ซื้อตู้คอนเทนเนอร์พอซื้อมาแล้วเนี่ยก็คือจะอันแรกที่มีเนี่ยก็คือจริงๆมีก็มีจะซื้อหลายตู้แต่อย่างอันแรกอันตู้แรกเนี่ยก็จะทำเป็นdressing ก่อนนะคะห้องแต่งตัวเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คืบหน้าไปเยอะแล้วสามีก็พยายามหาเวลาว่างมาช่วยทำอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ตอนนี้นี่เดี๋ยวก็จะมาดูเนาะว่าทำอะไรไปแล้วมั่งที่เกริ่นไปคราวที่แล้วก็คือว่าได้ isolation ได้ isolé ตัวพื้นนะเนาะพื้นบ้านพื้นในตัวคอนเทนเนอร์ตอนแรกแค่จะทำแค่พื้นคอนเทนเนอร์ก็คือ เขาเรียกอะไรเป็นภาษาไทยไม่รู้เนาะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยเราไม่มีการที่ทำแบบนี้หมายถึงว่า ใช้ isolation เนาะในการสร้างบ้านเพราะว่าอยู่บ้านที่เมืองนอกอย่างที่ยุโรปเนี่ยมันมีฤดูหนาวฤดูร้อนเวลาทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องทำแบบนี้ก็ต้องมี isolation เนาะ ซึ่ง ตอนแรกก็แค่อยากทำ isolation แค่ตรง พื้นทางเดินอะไรประมาณนี้แล้วก็จะใส่parquet en bois ก็คือไอ้พื้นไม้ของแท้ แต่สามีก็โน้มน้าวบอกว่าให้ทำให้หมดเลยทีนี้เนี่ยแกก็ได้ไฟเขียวจากสามีก็เลยบอกโอเคทำก็ทำว่ะอะไรประมาณเนี้ยตอนนี้ก็ สิ่งที่สั่งไปแล้วยังไม่ได้ก็จะเป็นตู้เขาเรียกอะไรนะ ตู้เสื้อผ้าเนาะก็คือตัว dressing เนี่ยก็คือสั่งไปแล้วประมาณเดือนกว่าแล้ว มันยังไม่มาเพราะว่า มันจะต้องผ่านหลายวิธีจ่ายค่ามัดจำไปแล้วรอรับของที่เขาบอกเนี่ยก็คือ เดือนกรกฎาคมเนาะ juillet ก็คือกรกฎาเขาบอกว่ารอรับของ ซึ่งก่อนหน้าที่เขาจะมีการสั่งจริงๆเนี่ย ก็จะมีคนมาวัดค่ะ ซึ่งวันที่ 10 เดือนหน้าเนี่ย ก็จะมีคนมาวัดความ เขาเรียกอะไรนะ ไอมาวัดตัวคอนเทนเนอร์ว่าจะมันขนาดเท่าไหน เพราะว่าเขาจะเอาขนาดที่เขาเรียก sur mesure เนาะ dressing sur mesure ก็คือมันก็ต้องวัดให้มันเป๊ะ ทีนี้เนี่ยเขาก็จะมาวัดก็เลยต้องรีบทำไอตัว isolation ต้องรีบทำไอตัวเพดานตัวผนังให้รู้ว่าเราจะได้ขนาดตู้เสื้อผ้าที่เราอยากได้แบบเป็นอย่างขนาดไหน แล้วก็สั่งเป็นตัวเขาเรียกอะไรนะ ประตูแล้วเนาะประตูกระจกที่เปิดเอาอย่างนี้สั่งไปแล้วที่เขาเรียกอะไร Miroiterie Avignonaise แล้วก็ไอตัวของ dressing ที่สั่งไปเนี่ยสนีก็สั่งไปที่โมบายป้าราคาก็ประมาณ 6,000 กว่าๆประมาณณตอนนี้เนาะถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเอาออกหรือว่าเอาเข้าอะไรเนี่ยก็คือตอนนี้อยู่ที่ 6,000 กว่าจ่ายมัดจำไปแล้วก็รอจนถึง juillet ค่ะกรกฎาคมตอนนี้ก็จะมาโชว์เพื่อนๆว่า isolation เนี่ยเป็นยังไง โชคดีที่สามีแกทำได้ทุกอย่างไม่ต้องจ้างใครมีทุกอย่างมีเครื่องมือเพราะว่าแกเป็นนักสร้างบ้านทีนี้เนี่ยไอ้ budget ของสนีสนีก็เลยทุ่มสุดตัวว่าอยากได้อะไรแบบไหนอยากใช้อะไรคุณภาพแบบไหนดีขนาดไหน เราไม่ต้องไปแบบมาว่าไปกู้เงิน ทีนี้น่าจะมาบอกก่อนว่าการสร้างบ้านจริงเนี่ยถ้าคนเราทำงานอย่างน้อยทุกเดือนทั้งปีเลยเนาะทั้งปีเราทำงานทั้งปี เราได้เงินเดือนอย่างน้อย 2,000 ใช่ปะอย่างน้อย 2,000 เราก็เก็บได้ถ้าเก็บได้ 5 ปีเนี่ยเราทำอะไรได้เยอะเลย คืออย่างสนีเนี่ยเก็บแค่ปีเดียวสนีก็เริ่มซื้อคอนเทนเนอร์ 3,000 กว่า เริ่มทำนู่นทำนี่ซึ่งเอาให้สุดๆไปเลยเพราะว่าตัวเองอยากได้ค่ะ เพราะว่าอุตส่าห์ทำงานแล้วก็เอาให้คุ้มไม่อยากเอาแบบว่าอะไรก็ได้เลยประมาณนี้คุณภาพที่มาจากของอีเกียจะไม่เอาประมาณนี้ ก็ทำให้สุดๆอีกอย่างหนึ่งด้วยความที่ว่าสามีแกทำได้ทุกอย่างเราก็เลยประหยัดค่าใช้จ่ายค่านู่นค่านี่แกรู้ทุกอย่างก็เลยถือว่าโชคดีไปยังไงเดี๋ยวมาดูนะคะ ว่าเป็นยังไงโอเค วันนี้อากาศดีก็เลยใส่ขาสั้น โอเค นี่ก็คือตัวบ้านที่สนีสร้างอาศัยอยู่เนาะข้างๆเลย นี่ก็คือเขาเรียกอะไรล่ะ <laughs> แกก็ทำทุกอย่างค่ะ เนี่ย แกรับสร้างบ้านซึ่งแกก็ทำสร้าง Tiny House อยู่ ถ้าใครที่อยู่ทางใต้อยากได้ Tiny House ใส่อยากให้ Tiny House ไปลงที่บ้านเนี่ย ยังไงก็สามารถติดต่อมาสอบถามใบราคาอะไรประมาณนี้ได้ วันนี้ก็ยังไงก็ อันนี้ก็คือตัว isolation นะ เนี่ยตัวเนี้ยจะบางหน่อย ก็ ก็คือตอนนี้เนี่ยไอ้นี่ทำไปนานแล้ว ตอนนี้สามีก็ทำไอ้ตัวเนี่ยค่ะ ก็ตัว dressing ก็จะเป็นตัวอูยาวประมาณ 3 เมตรเลย ยาวประมาณ 3 เมตรที่เหลือเนี่ย ฝั่งนี้เนี่ยสนีก็ไม่กระจกแต่สองตัวก็จะเป็นไอ้พื้น carrelage en marbre เนาะก็คือ เราก็จะปูพื้นเป็น เขาเรียกอะไร parquet en bois เนาะก็ซื้อมาแล้ว แต่ว่าเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราปู เราต้องทำเมนูให้เสร็จทุกอย่าง ทาสีข้างบนให้เสร็จทุกอย่าง เพราะว่าไม่งั้นน่ะถ้าเราปูแล้วเราก็อาจจะทำอะไรตก หรือว่าอาจจะเดินแล้วอาจจะทำให้มาพื้นไม้ขูด หรือไม่เวลาทาสีมันก็จะตกเรามาต้องมานั่งแบบว่าป้องกันอะไรประมาณนี้ไม่เสียเวลา เนี่ยก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ถามว่าหมดไปเยอะอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ทำงานทุกเดือนก็เลยไม่รู้สึกว่าเหมือนเรา ไม่ได้รู้สึกว่าเหมือนเราจะ ไม่มีเงินเหลืออะไรแบบนี้ทำได้เติมได้ตลอดอะไรประมาณนี้เนี่ยไอ้ส่วนที่เป็น ตัวอูตัวนี้มันก็จะมีช่องเนาะทีนี้ก็จะวางเป็นไฟC'est quoi que j'ai dit chérie que je vois pour la lumière ici, comment ça s'appelle?
Des spots.
Hein?
Des spots intégrés.
Ouais, des spots intégrés เนาะแล้วตรงนี้ก็จะเป็น une lustre เขาก็คือโคมไฟที่ห้อยออกมาอย่างนี้ค่ะ
Spots encastrés un peu.
Pardon?
Des spots encastrés, on dit.
Spot encastré comme ça. Ouais. ก็คือ ไฟสีไฟที่เป็น spot อ่ะ หกตัวตรงนี้เล็กๆ แล้วก็จะเป็น une lustre ก็คือโคมไฟระย้านะยังไม่เลือกอีกว่าเป็นอะไร และในส่วนของตรงนี้นอกจากจะมี dressing มีกระจก มีไอ พื้นไม้ แล้วก็มีผนังที่เป็นฮอ carrelage en marbre แล้วเนี่ย อันนี้ก็จะตั้งเป็น canapé ที่ไม่มี dossier เนาะ หรือที่เขาเรียกว่า ottoman เนาะก็ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ อย่างที่สามีแกทำงานเขาเรียกไงนะ une semaine sur deux วันอาทิตย์ที่แกไม่ทำงานแกก็จะพยายามที่จะมา ทำของซนี ยังไงก็ ตัวสนีก็ตื่นเต้นมากจะติดตามอยากจะให้แบบว่าสามีทำให้เรียบร้อย เพราะว่าต่อให้ยังไม่มีตัว dressing เนี่ย ก็สนีก็อยากจะให้มีพื้นอะไรจะได้ใส่เสื้อผ้า ซึ่งเสื้อผ้าเสื้อนี้ใส่ในโหลแล้วอยู่ในบ้านเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนั้นนะเห็นปะกล่องอยู่ตรงนั้นนะคะ ซึ่งจะบอกว่า อยากจะล้างแล้วก็ออกมายิ่งเปลี่ยนฤดูแล้วเนี่ย ยิ่งเปลี่ยนฤดูแล้วเนี่ยเราก็เสื้อผ้าหน้าหนาวเราก็จะเก็บเข้ากรุเนาะ พอ เสื้อผ้าหน้าหนาวเก็บเข้ากรุแล้วก็เสื้อผ้าหน้าร้อนเนี่ยก็จะออกมาซักออกมาใช้บ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ แป๊บหนึ่ง ถ่ายเนาะ โอเคมันไม่ติด ทีนี้เนี่ยก็คือ คาดว่าน่าจะเสร็จเร็วๆนี้พรุ่งนี้สามีก็จะไปซื้อไอ้ไม้เอาไว้ปิดผนังส่วนข้างบน เพราะว่าตัวนี้จะทาสีจะเอาไม้แบบเรียบๆไม้ครับC'est quoi, chérie, comment ça s'appelle déjà le truc pour mettre en haut là, pour fermer, que tu vas peindre dessous?
Plafond?
Un plafond, oui, pour plafond. Ça s'appelle comment?
Le plafond?
ก็คือ mais je connais le plafond, le bois s'appelle comment?
Du contreplaqué.
ก็คือ contreplaqué เนาะก็คือไม้แผ่นใหญ่ๆเนี่ยแบบไม้แผ่นใหญ่ๆนะไม่ใช่แบบว่าเอาแบบที่เอาไว้ปูพื้นนั่นนะแบบอย่างนี้นะมันมีหลายแบบ ซึ่งก็ ถ้าเสร็จไวๆเนี่ยเดี๋ยวซันก็มาอัปเดต สร้างบ้าน จริงๆถ้า คนที่มีสามีสร้างได้เนี่ยเอาง่ายๆมีเงินซื้อเขาเรียกอะไรนะซื้อที่ ก็พอหลังจากนั้นก็ มาสร้างกันเองจะบอกว่ามันก็ไม่ยากเนาะแต่เซนขี้เกียจ <laughs> ซึ่งสามีแกก็ทำคนเดียวอะไรประมาณนี้ยังไงก็พอแค่นี้นะคะ Bonne journée, au revoir.